ผมชื่อเด็กชายปิติภัทร ลาภสุริยกุล ชื่อเล่นชื่อน้องซันครับ โตขึ้นผมอยากเป็นหมอฟัน อยากให้คุณพ่อคุณแม่ไม่เป็นโรคฟันผุ ผมอยู่บ้านดื้อ แล้วพี่หนูก็ชวนเล่นวิ่งไล่แปะในห้องจนเก้าอี้เละไปหมดเลย บางทีหนังสือตกนะ หนูอยากให้คุณพ่อคุณแม่มีความสุข ซันคิดว่าถ้าซันมาบวชซันจะมีสติและสมาธิเพิ่มขึ้นสู้ๆครับ